ผมจะมา สอนวิธีใช้ Game Hacker นะครับ เวอร์ชัน สามจุดศูนย์หนึ่ง ครับ โอเค เริ่มเลยครับ นี่เราต้องมีโปรแกรม Game Hacker ครับ ให้เราใส่จำนวนเงินที่เรามีอยู่นะครับ สาม เจ็ด สอง ศูนย์ โอเคนะครับ แล้วกดตรงแว่นขยายนะ กดไป แล้วก็รอสักครู่ครับ นี่ แล้วก็ใส่เงินที่เราต้องการนะครับ นะครับ ใส่ไว้ประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้า ห้ามเกินเก้าตัวนะครับ แล้วก็กดตรงนี้ปึ๊บไปเลย โอเค ดูนะครับ ปึ๊บ นี่ เงินจะมีให้ครับ นี่ สามารถซื้อได้ ซื้อได้นะครับ ผมจะซื้อให้ดู เดี๋ยวนะ ผมมาขั้นนี้แล้ว นะครับ ซื้อได้ นี่นะครับ ปึ๊บ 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 ซื้อได้ครับนะครับ ซื้อได้ครับ ทีนี้ก็ซื้อได้ นี่ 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 โอเคนะครับ ผมขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ